ตัวนี้ครับ เนี่ยผมเคยนะครับ เวลารื้อแล้วมันหลุดใช่ไหมครับ ผมเอามาใส่กลับทางกันปรากฏว่าใส่เกียร์ไม่เข้า นะครับกดแล้วก็แข็งแก๊กแก๊กแก๊กอยู่งั้นแหละไม่เข้านะครับก็ต้องดูด้วยนะครับเกียร์หนึ่งมันฟั่มอยู่งี้นะครับ
ผอ.ปรีชายอด
ถ้าดีที่สุดก็คือ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
เวลาเราหมุนนะครับ
ชุมพลเหนือ
เนี่ยเราก็หมุนราวเกียร์ไปด้วยว่ามันหมุนไปได้ครบทุกทางไหมนะครับแล้วก็หมุนกลับด้วยเนี่ยครับ หมุนกลับด้วยเนี่ยนี่เป็นการเช็คก่อนที่จะครอบไปเลยนะครับถ้าทากาวครอบไปแล้วทีนี้เราก็ไม่อยากจะรื้อแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับก็ แข้งด้านขวานะครับประกบเลย ลืมคันสตาร์ทแล้วครับนี่ครับ คันสตาร์ทก็ของ110นะครับผมจะใส่ไปในแข้งเลยนะครับแบบนี้เลย
และลำดับต่อไป
นี่ผมจะใส่ไปในแข้งแบบนี้
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศล
นะครับก็ดูง่ายๆนะครับเวลาใส่นี่ เขี้ยวมันนะครับมันจะมีล็อกอยู่ มีร่องของมันอยู่ นะครับ อย่าไปใส่แบบนี้นะครับเห็นมันวางง่ายนะครับมันสตาร์ทไม่ได้นะครับถ้าใส่แบบนี้นะครับต้องใส่แบบนี้ นะครับพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บสปริงมีหน้าที่อะไรต้องดีดอยู่แล้วแหละทีนี้มันจะดีดไปดีดกลับเราก็ดูเอา นะครับเราสตาร์ทไปทางนี้ปุ๊บมันต้องดีดกลับทางนี้ใช่ไหมครับ เราก็ดึงสปริงมาเลยนะครับ ดึงสปริงมา ใส่ตรงนี้ ฟึบเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปก็ ใส่นี่เลยครับเฟืองดีดกลับของมัน มันจะมี mark ของมันอยู่ถ้าใส่มั่วนะครับมันจะใส่ไม่ได้เนี่ยครับ มันจะใส่ไม่เข้ามันจะมีฟันมี mark ของมันอยู่นะครับก็ถ้าใส่ผิดมันใส่ไม่เข้าอยู่แล้วตรงนี้ไม่ต้องตกใจอะไรเลยนะครับ ถ้าใส่เข้าได้แสดงว่าเราใส่ถูกนะครับก็เดี๋ยวผมหา mark ก่อนนะครับ mark มันจะมีจุดอยู่เนี่ยครับ มีจุดเล็กๆอยู่ มองแทบไม่เห็นแล้วครับ ก็เดี๋ยว ใส่เข้าไปนะครับ มันก็มืดดีเหมือนกันนะครับ นี่ครับได้แล้ว mark ของมันจะอยู่ประมาณนี้แหละแล้วเราก็บิดนะครับบิดถอยหลัง ปุ๊บ ดันเข้าไปครับนี่ วิธีใส่แบบบ้านๆเลยนี่ครับดันเข้าไป อันนี้เสร็จแล้วนะครับก็เอากิ๊บล็อกใส่เลย นะครับ ใส่กิ๊บล็อกเข้าไปเลย กิ๊บล็อกก็เอามือดันเข้าไปนี่แหละครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ลองสตาร์ทดูก่อน นะครับจำลองสตาร์ทดูก่อน บิดไปแล้วมันเด้งกลับไหมนะครับลองเอาคีมล็อกก็ได้ คีบเบาๆนะถ้ามีคันสตาร์ทก็ใช้คันสตาร์ทอันนี้เครื่องลูกค้าส่งมามีคันสตาร์ทเนี่ยคีบเบาๆนะครับ ลองสตาร์ทดูก่อนว่าดีดไหม นะครับอันนี้ ดีดกลับนะครับก็ใช้ได้ แล้วก็เราก็ประกอบต่อเลยครับเพื่อนๆพอใส่ชุดนี้ได้นะต่อไปง่ายแล้วนะครับ จะผิดก็ผิดชุดเกียร์นี่แหละ นะครับอยู่ด้านในสุดด้วยเวลาประกอบไปแล้วต้องรื้อออกหมดเลยนะครับถ้าประกอบเกียร์ผิดกลับด้านนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับนี่ครับ ค่อยๆเคาะเคาะเคาะ หมุนหมุนโยกโยกนะครับเอามือเคาะเคาะนี่แหละ หมุนหมุนโยกโยกดู นะครับว่าเอ๊ะติดอะไรเปล่า นะครับ ก็อันนี้ ดันเข้าไป ปุ๊บสนิทแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับอันนี้ก็ล็อกน็อตได้แล้ว นะครับ ก็หมุนเข้าเหวี่ยงดูว่าลื่นไหม นะครับ นี้ลื่นใช้ได้แล้วครับ นี่ก็ประกอบน็อตเข้าไปเลยนะครับ ก็เป็นอันว่า ช่วงล่าง110นะครับ ชัก5แล้วกันเนี้ยยืดชัก5มิลนะครับก็ประกอบเหมือนทั่วๆไปแต่ยากตรงที่ว่าเราต้องมาดูนี่แหละว่าก้านมันติดแกนปั๊มหรือเปล่านะครับบางคนประกอบไปมันจะอยู่อย่างนี้ นะครับไม่ได้หมุนดูนะครับปรากฏว่าประกอบเสร็จหมดแล้วพอหมุนก้านติดปึ๊กแกนปั๊มนะครับต้องรื้อผ่าใหม่นะครับ อันนี้ก็ เซตเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องผ่าใหม่นะครับ ขันน็อตล็อกได้เลยนะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อเหวี่ยงนะครับ หรือว่าเสื้อข้อฝาแข้งนะครับเนี่ยรับทำหมดเลยครับ งานก็ลื่นๆแบบนี้เลยครับ ถ้าใครประกอบช่วงล่างไม่เป็นก็ส่งมาทางนี้ก็ได้เดี๋ยวผมประกอบให้นะครับ หรือไม่นานเท่ากับประกอบนะครับประกอบต้องวัดต้องเซ็ต ต้องดูให้แม่นจริงๆนะครับถ้าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเอาไปใช้ไม่ได้ส่งไปส่งกลับค่าเครื่องนะครับส่งไปส่งกลับตัวหนึ่งก็400กว่าบาท300กว่าบาทนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ลื่นหมดเลยนะครับใช้ได้หมดแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ประกอบช่วงล่างรถอะไรเดี๋ยวจัด